ลืมหมดเลยครับท่านผู้ชมโอ้ยเอาอีกแล้วนะโอ้จะตามไปให้ได้ครับเกือบโดนบวกด้านขวาแล้ว โอ้ย เนี่ยแหละฮะอุบัติเหตุมันเยอะก็เพราะอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนะ
My life be like, yeah. My life be like, yeah.
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WHY BIKER นะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะขี่รถนะครับไปซื้อสารเคมีในเมืองนิดนึงนะครับผม ซึ่งเอาไปใช้ในที่ทำงานนะครับผม ก็เป็นว่านะครับ หลังจากที่ ตอนแรกนะครับว่าจะรอนะครับ รอท่อแล้วก็มาอัดคลิปอีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องยืดเวลาออกไปนะครับเพราะว่า ผมโทรไปถามเรื่องชุดจดแล้วนะครับ ก็ ชุดจดตอนนี้นะครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงรายนะครับชุดจดอยู่ที่เชียงใหม่ละนะครับผม เพราะว่ามันจะช้านิดนึงครับเพราะว่าผมซื้อเงินผ่อนนะผมซื้อตั้งแต่เดือน ปลายเดือนมกรานะครับผมตอนนี้ก็วันที่28 กุมภานะครับผมก็เป็นเวลา1เดือนนะผมก็ลองโทรไปถามแล้วเขาบอกชุดจดตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่ละ แล้วก็จะต้องส่งไปที่กรุงเทพนะครับสำนักงานใหญ่นะ ส่งไปที่สำนักงานใหญ่แล้วก็จะส่งกลับมาอีกทีที่เชียงรายนะครับก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณ1อาทิตย์นะครับผมถึงจะได้ชุดจดนะ เพราะว่าที่จังหวัดเชียงรายนะครับเวลาเราซื้อรถเนี่ยเราจะต้องนำรถนะครับ ไป ตรวจสภาพเองที่ขนส่งก็ว่าได้นะพูดตามตรงเลยนะครับไม่เหมือนเชียงใหม่นะถ้าผมอยากได้ป้ายเชียงใหม่นะครับผมสามารถรอได้เลยนะครับไม่ต้องเอารถไป ตรวจสภาพเองนะครับที่นั่นเขาบริการนะแต่ที่เชียงรายนะไม่ใช่ว่า kawasaki ไม่บริการนะแต่เป็น ที่ขนส่งจังหวัดเชียงรายนะครับกฎเขาเป็นอย่างนี้นะ ก็ต้องไปเข้าคิวก็ไม่เป็นไรครับก็ เพื่อรถของเรานะจะได้มีป้ายวิ่งกับเขาสักทีนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะผมก็ต้องบอกว่า <laughs> แดดยังร้อนอยู่เลยนะท่านผู้ชม ก็อย่างที่เห็นนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็วิ่งเส้นพหลโยธินนะเป็นเส้นหลักนะขาเข้าเมืองนะผมก็ รถก็ เริ่มมีมาบ้างแล้วนะเป็นช่วงที่กำลังเลิกเรียนกันเลยนะผมก็เชียงรายก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็ นะครับลองนะครับฟองน้ำหุ้มเสียงด้วยนะครับผมไว้วันหลังจะรีวิวให้ฟังแล้วกันนะมันอาจจะขึ้นตรงขอบนิดๆนะ อาจจะขึ้นตรงขอบนิดๆนะครับเป็นฟองน้ำสีฟ้านะครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็ขับไปเรื่อยๆแล้วกันนะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ต้องบอกเลยว่า ไปซื้อสารเคมีนะสำหรับคนที่กำลังเข้ามานะครับผมไปซื้อสารเคมีในเมืองนะครับก็ระยะ ดูโอ้ยสกูปปี้ไอสีชมพูด้วยนะท่านผู้ชม เฮ้ย 9 นาฬิกานี้มันขาวๆแปลกๆนะ โอเคฮะ โอ้ยลืมไปหมดแล้วจะพูดอะไรนะช่วงนี้มันรถเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวขอหลุดจากตรงนี้ไปแป๊บหนึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชม นะรถมันเยอะจริงๆนะฮะ อาจจะเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพนะอาจจะดูว่าอุ้ยไม่เห็นเยอะเลยนะครับผมต้องบอกก่อนว่านี่ก็เยอะสำหรับเชียงรายแล้วนะครับผม เพราะว่าเป็นเมืองเล็กนะครับผม วิ่งสนุกนะครับ วิ่งค่อนข้างสนุกเลยนะครับแต่ก็ขับเร็วไม่ได้นะเพราะยูเทิร์นเยอะจริงๆนะท่านผู้ชม เนี่ยหน้านี้ก็มียูเทิร์นนะตรงนี้ก็เรียกได้ว่าป้ายกลับรถนะครับหัก ผมไม่เคยเห็นมันดีสักวันเลยนะป้ายกลับรถตรงเนี้ยมันหักตลอดเลยนะครับขวามือผมเนี่ย ป้ายนะ เขามาใส่แล้วท่านผู้ชมไปดูนะอีกไม่กี่วันก็หักแล้วนะครับแล้วก็รถเขา ชอบเปิดยูเทิร์นพร้อมๆกันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะเผื่อผู้ใหญ่ท่านไหนฟังอยู่นะครับก็อยากให้ปิดบ้างนะครับยูเทิร์นนะเพราะว่าจริงๆไปยูแยกข้างหน้าก็ได้นะครับไม่ได้อะไรมากมายนะลดอุบัติเหตุด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ยเขาก็ปิดยูเทิร์นเหมือนกันนะท่านผู้ชมเหมือนเขาก็รู้เหมือนกันนะว่าเขาลดอุบัติเหตุนะช่วงปีใหม่เขาก็เอาแผงมากั้นนะซึ่งผมก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างดีเลยนะ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมขับมาไม่ถึงนาทีก็มีอีกยูเทิร์นละยูเทิร์นจะเยอะไปไหนนะครับไม่เข้าใจจริงๆนะ แล้วก็จะมีแบบ ชาวบ้านนะท่านผู้ชมเขาก็จะ เอารถนะขึ้นเกาะกลางนะเขาจะอิฐมาลองนะทำเหมือนแบบเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ ขวามือนะท่านผู้ชมเห็นปะครับจะแบบไม่ยอมไปอยู่ตรงที่กลับรถอะไม่ยอมไปกลับตรงที่กลับรถอะ ก็จะมา เอามอไซค์ข้ามลัดมาเลยนะท่านผู้ชมแล้วมันอันตรายมากอะผมบอกเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างอันตรายนะแยกนี้ก็มีนะจริงๆอยู่แยกนี้ก็ได้นะครับผม เอ๊ะเหมือนผมได้ยินเสียงรถสองสูบนะ น่าจะเป็นนินจานะครับผมเพราะว่าผมก็เคยขับนินจามานะ โอเคฮะ หน้านี้ก็เป็นโรงเรียนอนุบาลเชียงรายนะท่านผู้ชม ก็ แดดร้อนๆนะขอหลบแดดแป๊บหนึ่งนะครับผมข้างรถตู้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะเอาหมดนะ รถเราก็ร้อนอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็มาเจอแดดร้อนๆอีกเข้าไปนะโอ้ยต้องบอกว่าร้อนไปกันใหญ่นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยว เนี่ยผมได้ยินเสียงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวน่าจะมานะ น่าจะนินจานะผมยังไม่เห็นนะครับอุ้ยมีรถเสียเลยฮะท่านผู้ชม โอ้รถเสียฮะ ผมได้ยินแต่เสียงมอเตอร์ไซค์นะว่าแต่ฟังนะรถเสียอ้าวอ๋อโอ้คนดีนะท่านผู้ชมมีน้ำใจนะ อุ้ย พี่รถตู้นี้ซูเปอร์แมนมากเลยนะลงไปช่วยเข็นนะ โอ้โคตรดีเลย เราอยู่ซ้ายนี่เราไม่เห็นนะเราหลบแดดนะ โอเคยังไงก็ขับขี่ปลอดภัยแล้วกันนะท่านผู้ชมต้องบอกว่าเหตุการณ์อย่างนี้นะฮะโอ้โห สุดยอดอ่ะคนเชียงรายใจดีนะผมบอกเลยผมส่วนตัวผมไม่ได้เกิดเชียงรายนะครับผม มาจากต่างจังหวัดนะ แต่มาอยู่เชียงรายนี่ก็รู้สึกว่าคนเชียงรายเขา อัธยาศัยค่อนข้างดีนะอาจจะพูดห้วนๆไปนะยังไงท่านผู้ชมนินจา ไฟท้าย MD ด้วยนะเหมือนที่ผมเคยใส่เลยนะครับผมแต่นินจาคันเก่าผมเป็นเขียว เขียวดำนะโอเคฮะเดี๋ยว ต้องไปทักทายสักหน่อยละนะไงก็สายเขียวเหมือนกันนะฮะบิด แซงเราไปได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวต้องไปพูดคุยสักหน่อยนะครับผม โอเคฮะท่านผู้ชม โอ้โหขอให้ไฟแดงแล้วกันนะตรงเนี้ย ไฟแดงเยอะจริงๆนะท่านผู้ชม หนีไปก็ตามทันอยู่ดีนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแรงนะแต่ไฟแดงมันเยอะนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวทักทายแป๊บนะครับ
ไปไหนล่ะครับ <laughs> สวัสดีครับไปไหนล่ะครับ
ทำงานครับ
อ๋อขี่แถวไหนครับนี่
เอาอยู่วัด ครับ
สีไซมูลเหรอครับอ๋อผมอยู่
นี่ไอ้ คันเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้400,000ครับ
แสนกว่าเลยเหรอ
ครับ
อยากได้เหมือนกัน
<laughs> ผมอยู่แถวบ้านดูครับ อยู่แถวบ้านดู
อยู่บ้านอยู่
ครับครับ <laughs> เมื่อก่อนก็ขับรุ่นนี้ครับ
ชอบครับ
<laughs> ขี่ดีอันนี้เมื่อยเปลืองน้ำมันด้วย
เข้ามาขี่มันขึ้นสาย
อ๋อครับ <laughs> กำลังไปทำงานเหรอ โอ้
เรียนไปทำงานไปด้วยครับ
อ๋อดีดีดี
ว่างๆแวะมาได้ครับพี่ร้านเหล้าที่ล็อกเกอร์เหล้าปั่นผมเป็น
อ๋อล็อกเกอร์เหล้าปั่น เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปครับ
โอเคนะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าน้องเขาขยันจริงๆนะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะ เด็กๆที่ดูอยู่นะครับผมก็อยากบอกเลยนะเบื้องหลังของ biker นะมันก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะเพราะว่า ทำงานหนักนะครับต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันค่า service ต่างๆก็ค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชมใครที่จะรบเร้าพ่อแม่ก็ ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับผมเห็นใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผมโอ้จะรีบไปไหนแล้วหน้าไฟแดงนะครับ โอ้เร็วจัดตามแทบไม่ทันเลยนะต้องบอกว่าจี๊ดจริงๆนะคันเนี้ยจริงๆ300เนี่ยเป็นรถที่ขี่ดีมากเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมที่ใช้อยู่เนี่ยขายไปเนี่ยค่อนข้างเสียดายเลยนะเดี๋ยวขอไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมัน พี่ๆ ZX เขามาดูเราขับก็อาจจะโดนสับกะโหลกก็ได้นะเพราะทำไม ช้าจังเลยวะรถไม่แรงเลยอะไรอย่างนี้นะ ก็พูดเล่นนะผมจริงๆแล้วมันก็เป็นการทักทายบนถนนอยู่แล้วฮะเพราะว่าเราเจอกันนะผมไม่หยิ่งอยู่แล้วนะใครเจอผมก็ทักได้นะผมขับมา หลายแนวแล้วนะ ต้องบอกว่าเล่นตั้งแต่คลาสสิกมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับผมก็ขี่เวสป้านะ2จังหวะเกียร์มือนั่นแหละนะครับผมก็ ทุกแนวอะท่านผู้ชม ทุกแนวจริงๆนะ ก็2จังหวะก็ชอบนะครับผม2จังหวะเขาก็มีดีของเขานะ แล้วก็นะเดี๋ยวไว้วันหลังผมมาไล่ให้ดูแล้วกันว่าผมขับอะไรมาแล้วกันนะแต่ก็น่า จะขาดทัวริงนะที่ยังไม่เคยแบบมีเป็นของตัวเองอะนับเฉพาะมีเป็นของตัวเองนะไม่ใช่ว่า ไปลองอะไรของคนอื่นมานะนี่เราไม่นับนะผม โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อสารเคมีข้างหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวเนี้ยด้านหน้าเนี่ยก็ไฟแดงนะท่านผู้ชมไฟแดงเยอะนะขับเร็วไม่ดีนะครับใครมาเที่ยวเชียงรายก็ระวังไว้ด้วยนะเพราะว่ามัน ต้องบอกเลยว่าการจราจรมันไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชม อุบัติเหตุเยอะนะครับเชียงรายบอกไว้เลยนะอุบัติเหตุเยอะมากนะทั้งที่ประชากรไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่าการจราจร ลืมหมดเลยครับท่านผู้ชมโอ้เอาอีกแล้วนะจะตามไปให้ได้ฮะเกือบโดนบวกด้านขวาแล้ว โอ้ย เนี่ยแหละฮะอุบัติเหตุมันเยอะก็เพราะอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนะ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับถ่ายเลยครับก็ว่ารถคุ้นๆอ๋อดีแล้วครับรุ่นนี้คุ้มครับ
125แล้วกระโดดอะ
<laughs> ถ่ายรูปคนเหรอนึกว่าถ่ายรถ <laughs> อ๋อได้ครับได้ครับ
ฟังนี่ ถอยรถมาหน่อยได้ไหม
เอายังไงครับ
อยากเห็นด้านหน้าถอยรถ
ให้ผมอยู่ด้านหน้าเหรอ
ใช่ไม่ใช่อยากเห็นหน้ารถ
อ๋อครับครับ ผมยังไงเนี่ย โอเคครับครับครับ ก็ว่ารถ ก็ว่ารถคุ้นๆนะ
เองมาหลายตัวครับ
แต่สีนี่สวย
ได้
เขียวขาวอ่ะของผมเป็นเขียวดำตัวแรกเลย
จะไปไหนครับ
อ๋อผมมาซื้อคอลีนครับ ซื้อคอลีนแถวๆเนี้ย
ผมต้องไปตั้งวาง
ครับครับครับ ไปก่อนเลยครับ
โอเคฮะก็พอหอมปากหอมคอโอ้ยเร็วไปไหนน้องโอ้ยไฟท้าย MD ด้วยนะเหมือนที่เราเคยใส่เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็นะฮะเดี๋ยวจะเลี้ยวตรงนี้แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้นี่อันตรายนะครับ รถอยู่ขวาจะไปซ้ายอยู่ซ้ายจะไปขวานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อสารเคมีนะท่านผู้ชม เป็นคลอรีนนะครับเอาไปไว้ที่ทำงานนะไว้ใช้ ฆ่าเชื้อโรคอะไรพวกนี้นะ ก็เนี่ยหน้าเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปซื้อ คลอรีนแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าเขาคงไม่อยากให้ผมถ่ายนะตรงนั้นนะครับเพราะว่า โอเคนะท่านผู้ชมตัดมาเลยดีกว่านะ ตอนนี้ผมก็ได้สารคลอรีนมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เย็นๆนะ ก็อย่างว่าท่านผู้ชมมันก็เท่านี้แหละมันจอดยากนะก็เลยต้องเอามอเตอร์ไซค์มานะครับตรงนี้ รถยนต์มาไม่มีที่จอดนะมันต้องจอดบนฟุตบาทนะครับผมก็ไม่กล้ารถยนต์ขึ้นไปนะเดี๋ยว แม็กผมมันจะ โดนฟุตบาทเอานะแล้วก็มันน่าเกลียดด้วยนะเอารถยนต์ไปจอดบนฟุตบาทนะ ก็ ยังไงดีนะฮะตอนนี้เราทำอะไรดีครับ ผมว่าผมไปซื้อไฟท้าย MD เลยดีกว่านะไฟท้าย Moto Dynamic เนี่ยใส่ตั้งแต่ Ninja 300 แล้วเห็นเมื่อกี้ก็แบบฟื้นความหลังเลยนะคือยังไงก็ต้องใส่อยู่แล้วแหละนะครับผมแต่ติดที่ว่ารถของผมเนี่ยมันยังไม่ได้ตรวจสภาพนะครับใส่ก็กลัวจะไม่ผ่านเพราะมันจะต้องถอดไฟเลี้ยว อันเดิมด้วยนะตรวจนี่ไม่น่าจะผ่านแน่นอนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ไปเลยดีกว่านะไปที่ร้าน TA Rider Shop นะครับอยู่แถวๆนี้เองนะ5แยกนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวผมก็ไปซื้อไฟท้ายเลยแล้วกันนะ ได้ใส่หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับวันนี้นะอาจจะต้องสั่งจองนะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจนะผมเคยไปคุยกับพี่เขานะเพราะว่าราคาก็เช็คมาก็เท่าอินเทอร์เน็ตเลยนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยว จำไม่ได้ว่าร้านอยู่แถวไหนนะ ก็ เคยมาหาพี่เขาทีนึงนะตั้งแต่ก่อนจะออกรถแล้วฮะเขาขับ ZX10 นะ น่าจะเป็นตัวพิเศษด้วยสีดำๆนะครับ ท่อแบบ อาคาท่อแบบ นี้เลยอะสุดเลยอะของจริงเลยอะท่ออะ โอเคฮะเดี๋ยวน่าจะขวานี่ละนะครับท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งนะนี่แหละ TA Rider นะท่านผู้ชม ก็มาละนะ โอเคฮะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาแล้วนะ มาละแล้วก็ สรุปแล้วนะครับผมมัดจำนะ มัดจำไป 2,000 นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าของมาก็จะมาใส่นะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเห็น Ninja 300 วันนี้นะแล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็ เจอใส่ไฟท้าย MD ด้วยนะ Moto Dynamic นะต้องบอกว่าสวยสวยที่สุดแล้วแหละนะแล้วก็ไฟท้ายตัวเนี้ยอุ้ยเกือบนะไฟท้ายตัวเนี้ยมัน นะครับมันเป็นไฟท้ายตัวเดียวกับ ZX10 นะแล้วพี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวใส่ให้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าโอ้ขาวเราไม่ใช่นะครับก็ต้องบอกว่า นะพี่เขามีน้ำใจมากนะครับแล้วก็ขายของก็ราคาก็เหมือนกรุงเทพเลยนะราคาเท่ากันเลยนะครับสั่งมาให้เราด้วยแล้วก็ใส่ให้เราด้วยนะแล้วก็ขับคาวาเหมือนกันด้วยนะต่อแต่พี่เขาเป็น ZX10 นะ ZX10 เหมือน Double R เลยมั้งนะครับตัวสีดำนะ ผมเป็น ZX6 นะครับก็เดี๋ยวได้ไฟท้ายมาเดี๋ยวผมใส่แล้วก็เดี๋ยวจะอัดคลิปลงให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับขับขี่ปลอดภัยทุกคนครับผม
เฮ้ยจอห์นหวังว่านายจะไม่ลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ แต่ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยล่ะ คลิปหน้าน่ะ นายจะได้ไม่พลาดคลิปของฉัน เฮ้ยขอบใจมากพวก